ครับ
ทรงอะไรนะพี่
สวัสดีครับชาวเน็ตครับ
Skinhead หมีตะปบ
ตอนนี้ช่างอ้อนก็ ตัดผมย้อมนะครับนี่ตัดผมย้อมคนผู้สูงอายุแล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มตัดทางนี้ก่อนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัดผมย้อมเขาก็จะทำด้านข้างเป็นนวลๆด้านบนสั้นๆหน่อย
ฮะ
ครับ นี่แหละครับทีนี้ก็พอตัดย้อมเสร็จ เราจะขึ้นแบบนี้เหมือนรองทรงอ่ะ
เอาแบบลงลูกตัว
เราก็ตัดเพราะผมงอกมากเราก็เหลือไว้เยอะๆหน่อยครับ นี่เราจะไว้ทาทาสีดำ ทีนี้พอทาสีดำนี่เราก็จะไว้เยอะๆหน่อยอย่างนี้ คือไถปัตเตอร์เลียนขึ้นเบาๆอย่างนี้ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทีนี้เติ้ลตัดทรงอะไรครับ
Skinhead หมีตะปบครับ
อ่าผมสนใจในขณะที่ผมตัดผู้สูงอายุอยู่นี่ผมก็หันมาดูว่าทรง skinhead หมีตะปบ ดูนะครับนี่ skinhead เบอร์อะไรนะด้านบนนี่
เบอร์สี่ครับ
skinhead เบอร์สี่เบอร์สองเบอร์สามก็ได้หมดนะครับ
ครับสั่ง
แต่ทีนี้เขาทำหมีตะปบดูนะครับ
หมีตะปบทั้งหัวเลยครับ
ทั้งหัวเลยมันจะมีรอยหมีเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
นี่รอยหมีตะปบอ้าวทำไป
ต้องต้องเอาน้ำน้ำแดงมาราดครับจะได้คือครับ
เอออ่ามันมันจะต้องไปแสดงงานงานบู๊งานหนังบู๊ครับ
ใช่ ใช่ครับ
หนังบู๊ก็คือตัวนี้เป็นตัวโกงเนาะ
อ่ะอันนี้เป็นนายพรานครับ
ตัว เป็นนายพรานหากินอยู่ในป่าเลยไปเห็นหมีมันก็เขวาเนาะ
เคยเห็นเห็นเห็นหมีกำลังจะกิน
เออหมีหมีเออกำลังจะกินผลไม้
ครับคนนี้เป็นพระเอกครับ
คนนี้เป็นพระเอกก็เลยโดนหมีตะปบ
ใช่ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายให้ดูปึ๊บ ทรงหมีตะปบมันจะเป็นมีรอย รอยอย่างนี้แล้วก็เราจะทำให้มันเป็นหมีตะปบ
ใช่ครับ
อันนี้ผมนี่ออกแบบมาเพื่อจะไปแสดงหนังเป็นตัวโกงเนาะ
เป็นเป็นพระเอกครับ
เป็นพระเอกแต่อยู่ในป่าดงดิบเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ป่าดงดิบมันก็ไปหานางเอกไม่เจอไปกินผลไม้ไปปะผึ้งไปปะหมีพอดีเนาะ
ครับแต่โชคร้ายหน่อยครับโดนเจอหมีครับ
อ่าโชคร้ายหน่อยเออ
ใช่ครับ
โชคร้ายหน่อยไปเจอหมี
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้หมีหมีมันตะปบมันก็เป็นรอยอย่างนี้ครับนี่ให้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทรงผมทรงนี้ช่างอ้อนกับช่างเติ้ล เป็นผู้ออกแบบคือทรงหมีตะปบ ในขณะที่ช่างเติ้ลตัดช่างอ้อนก็ถ่ายทำไปด้วย ดูนะครับนี่ วางปัตเตอร์เลียนแบบนี้แบบนี้ ครับให้ดูชัดๆเลย นั่นเห็นไหมครับทรงหมีตะปบหน้าตาคนก็เหมือนพระเอกจริงๆเนาะ
เป็นพระเอกครับ
แสดงเรื่องแสดงเรื่องอะไรผมไม่รู้หรอกแต่ว่าคณะผู้กำกับเขามีอยู่
อ่าแสดงเรื่องนายพรานล่าหมีครับ
โอ้ในพานล่าหมีเนาะ
ใช่ครับ
ช่างเติ้ลบอกอย่างนั้น ดูนะครับเนี่ย ผมจะถ่ายให้ดูลายมัน
แต่แต่นายพรานโดนหมีล่าซะเองครับ
อืม ในพานโดนหมีล่าซะเองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับโอ้คนออกแบบก็สวยจังดูหน้าตาช่างเติ้ลก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
เอา
ครับ
นี่ครับ
นี่ดูชัดๆนะ
โดน โดนทั้งหัวเลยครับ
โดนทั้งหัวเลยผมให้ดู
โดนทั้งผึ้งต่อยแล้วก็
หมีตะปบด้วย
ใช่ครับ
เออโอ้ไม่ธรรมดานะคนนี้จมูกก็โด่งเนาะดูทำทั้งหัวเลย
ใช่ครับ
นี่แหละครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่างอ้อนกับช่างเติ้ลนะครับร้านตัดผมช่างอ้อนบาร์เบอร์นะครับนี่ดูหัวนี่กำลังตัดอยู่เขาจะเอาสีมาทาด้วย นี่แหละครับ
อันอันนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วครับเขาขอทรงซามูไรญี่ปุ่นครับ
เออครับได้เลยครับอ่าหมดแล้วตอนนี้ก็ดูนะครับนี่จะย้อม
ซามูไรนะ
จะย้อมผมให้คนนี้โดยใช้ยาสระผม ยี่ห้อแบบคล้ายๆว่าทั้งสระทั้งย้อมอ่ะตัวเดียวกันครับใครสนใจก็ติดต่ออะไร ไอ วี เอส ได้เลยนะครับ นี่ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับที่ติดตามครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ